ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับพี่นานานะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวาคมนะก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะภาพรวม นะความรักการเงินการงานสุขภาพโชคลาภในช่วงนั้นของคุณนะสองเดือนสุดท้ายค่ะนะจริงๆแล้วทำคลิปสามเดือนนะคะแต่เนื่องจากทำช้าก็เลยเหลือสองเดือนนะคะทุกคนนะอ่ะเรามาดูภาพรวมสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเมื่อเดือนตุลานะคะคุณคงจะรับรู้รับทราบแล้วนะคะก็มีคลิปเดือนตุลาไปแล้วนะคะแล้วก็มาเริ่มกันที่เดือนพฤศจิกาธันวาเลยนะคะสองเดือนนี้คุณจะเด่นในเรื่องอะไรนะคะอ่าถ้าทำทันก็จะทำคลิปแยกของเดือนพฤศจิกานะและธันวาอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นดวงภาพรวมนะภาพรวมกว้างนะคะประมาณหนึ่งนะคะว่า ชีวิตของคุณช่วงนั้นเป็นยังไงนะคะอาจจะไม่ตรงกับบางท่านหรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะคะอย่าเก็บเอาคำทำนายไปตัดสินใจเรื่องราวใหญ่ๆในชีวิตคุณนะคะอ่านะคะเพราะว่าคุณไม่ดูดวงดูดวงส่วนตัวค่ะ <laughs> พูดลิ้นพันกันเลยนะคะโอเคนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาฟังดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะเออลืมบอกนะชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยายนนะคะหรือผูกดวงแล้วได้ลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์ค่ะอ่าไปฟังดวงราศีสิงห์กันเลย อ่าไพ่ในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะได้ไพ่ King of Cup ค่ะตัวคุณนะชาวราศีสิงห์นะช่วงนี้นะคะใครที่ทำงานเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการการงานกำลังไปได้สวยนะคะแล้วก็ปั๊มเป็นปึกแผ่นในครอบครัวนะคะ กำลังบังเกิดนะฐานะการเงินจะมั่นคงขึ้นนะคะใครที่ ทำงาน เป็นลูกจ้างประจำนะเจ้านายจะรักใคร่เอ็นดูนะเนี่ยค่ะ ไพ่ถ้วยไพ่คิงถ้วยนี่ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูเจ้านายรักใคร่เอ็นดูค่ะนะไพ่ขยายตัวตนได้ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะใครที่คิด ปลูกบ้านสร้างบ้านนะคะใครที่คิดสร้างบ้าน หรือกู้ซื้อบ้านนะคะหรือ กู้เพื่อการต่อเติมบ้านมีการสำเร็จนะคะเนี่ยสำเร็จเป็นตัวบ้านเลยนะมีอาจจะมีการทำบุญบ้านการฉลองนะคะการฉลองเกิดขึ้นนะคะหรือ ช่วงใกล้เทศกาลนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะมีเพื่อนไปเยี่ยมที่บ้านนะคะไป สังสรรค์ที่บ้านนะคะหรือมีงานมงคลที่บ้านนะอาทิเช่นงานแต่งงานงานทำบุญบ้านได้ได้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ใบที่สามค่ะได้ไพ่ราชาโชคอะค่ะคุณ โชคใหญ่อะค่ะ แล้วจะบอกว่าชาวราศีสิงห์นะภายในสองเดือนนี้ก่อนปีใหม่นี่คุณมีโชคใหญ่แน่นอนนะคะ โชคราชาแห่งโชคโชคก้อนใหญ่ก้อนโตหลักแสนหลักล้านแล้วแต่วาสนาคุณนะคะ แล้วแต่กิจการของคุณด้วยนะบางที โชคเนี่ยไม่ได้อาจจะมาจากโชคลาภลอยโดยตรงนะอาจจะเป็น เกี่ยวกับหน้าที่การงานค้าขายดีขึ้นช่วงนี้ช่วงปีใหม่เนี่ยใครที่ทำการค้าการขายเกี่ยวกับของสวยของงามนะคะของตกแต่งร่างกายนะอ่าของตกแต่งบ้านด้วยก็ได้นะคะช่วงนี้นะของฝันของฝากพวกเนี้ย นะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับพวกนี้นะหรือบางท่านอาจจะทำการขายอาหารนะคะบางคนมีงานประจำมีงานเสริมนะเนี่ยเป็นไพ่งานเสริมงานเพิ่มเนาะประมาณนี้นะ อาจจะมีงานเสริมเข้ามานะช่วงนี้รับเงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ ไพ่ในตำแหน่งคู่ครองคนรักนะชาวราศีสิงห์บางท่านอาจจะได้ แฟนนะหรือคู่ที่เด็กกว่านะหรือบุตรหลานบริวารของคุณจะนำข่าวดีมาให้นะ บุตรหลานบริวารอาจจะนำข่าวดีหรือลูกค้าเพิ่มมาให้นะบางท่านก็แบบว่าเออเด็กเด็กๆอ่ะรุ่นลูกรุ่นหลานเนาะเออบางทีเราค้าขายอะไรนะเด็กๆก็จะเป็นตัวเชื่อมนะประชาสัมพันธ์ให้อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้ค่ะ ไพ่อดีตนะคะได้ไพ่สองถ้วยค่ะอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะเจอคนรักนะซึ่งเป็นคู่แท้ของคุณมาแล้วนะบางท่านอาจจะ พบเจอกับเด็กหรือคนอายุน้อยกว่านะที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลบางท่านก็อาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันนะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่คู่แท้ค่ะ คู่แท้คู่ที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลคู่บุญคู่บารมีค่ะในตำแหน่งอนาคตนะจะได้พบเจอเพื่อนฝูงที่ไม่ได้เจอกันมานานนะความรักดีๆความรักใหม่ๆสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ยอาจจะได้เจอจากทางเพื่อนนะแนะนำให้ค่ะ อ่า ความคิดภายในใจชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อยากจะไปไหว้พระทำบุญหรืออยากจะไปเช่าวัตถุมงคลนะคะหรือไพ่ใบเนี้ยอาจจะอยากได้ของแต่งตกแต่งประดับร่างกายเป็นสายมัวที่เช่นปีเสียนะปีเสียหรือหิน หินที่เป็นมงคลนะคะหรือเช่าวัตถุมงคลอาทิเช่น ท้าวเวสสุวรรณนะคะพระแม่ลักษมีเท่ารูปเคารพของท่านมาอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะ คิดในเรื่องของสายมูเตรูนิดนึงนะคะตำแหน่งบ้านนะตำแหน่งบ้านอยู่ไม่ติดบ้านค่ะได้ไพ่ Queen Queen of Wands นะ King of Wands นะคะ ไพ่ใบนี้นะจะมีเรื่องด่วนให้คุณต้องออกจากบ้านค่ะจะมีคนมาบอกนู่นบอกนั่นบอกนี่บอกเรื่องด่วนนะจะเป็นเรื่องด่วนของญาติกันนะหรืออาจจะมีใครขัดแย้งกันแล้วมาให้คุณไปเคลียร์ค่ะเนี่ยค่ะเพราะไพ่ใบตัดถัดไปมันเป็นไพ่ แห่งความขัดแย้งนะคะไพ่เจ็ดดาบค่ะ นะขัดแย้งกันแล้วให้คุณไปเคลียร์คุณก็มีเกณฑ์จะขัดแย้งกับเขาอีกนะคะเนี่ยนะหรือระวังแบบจะหูเบาอะค่ะบางทีคนมายุแยงตะแคงรั่วว่าเออประมาณนี้นะนี่ไอคนนั้นมันเป็นอย่างนั้นไอคนนี้มันเป็นอย่างนี้ อย่าหูเบาให้ทำตัวเป็นกลางนะคะแล้วก็วันหยุดก็ควรจะหยุดอยู่บ้าน นะไม่ควรออกจากบ้านมากมายเนาะประมาณนี้ <laughs> นะออกไปจะมีเรื่องนะคะออกจากบ้านช่วงนี้นะคะอ่าแต่ถ้าเทศกาลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ออกได้เนาะแต่ เราออกไปด้วยจิตใจที่ผ่องใสอย่าออกไปเพราะว่าคนนั้นคนนี้มาบอกเราว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่าออกไปด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวเนี่ยมีเกณฑ์จะมีอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยนะแล้วก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างด้วย อ่าใบที่สิบนะไพ่ในตำแหน่งอนาคตเนี่ยไพ่จัสติกเนี่ยจะมีเกณฑ์เข้าไปตัดสิน ข้อพิพาทให้ใครบางคนเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยสามใบไม่ติดกันเลย ข้อพิพาทของลูกน้องลูกน้องตีกันนะลูกน้องตีกันลูกพี่ต้องไปเคลียร์หรือเพื่อนร่วมงานตีกันเราเป็นรุ่นพี่เราเป็นเพื่อนรุ่นพี่เราอาจจะต้องไปเคลียร์นะ นะหรือคุณอาจจะมีเรื่องซะเองเนี่ยค่ะมันจะมีเกณฑ์เนาะอาจจะถูกตัดสินจาก คนที่ มีอาวุโสกว่าหรือคนที่ตำแหน่งงานสูงกว่าหรือใบนี้อาจจะถึงลงถึงศาลถึงตำรวจเลยนะคะ ระวังอย่าไปมีปัญหากับใครนะคะโอเคนะ ไพ่ในตำแหน่งขยายคู่ครองคนรักนะจ๊ะคู่ครองคนรักก็นี่ค่ะชิวๆนะคบคนนี้แล้วจะชิวนะพากันชิวแต่ชิวมากไปก็ไม่ดีนะจะพากันเดินทางท่องเที่ยวค่ะอ่าคบเด็กนะคบเด็กสร้างบ้านนะคบเด็กแล้วเด็กชวนเที่ยวอย่างเดียวนะคะต้องคิดถึงอนาคตด้วยนะคะอ่า The Fool ไพ่แห่งการท่องเที่ยวแต่คุณเองก็กลัวซะที่ไหนล่ะบางทีชาวราศีสิงห์คบเด็กนะรู้ว่าอยู่บนหน้าผารู้ว่าเสี่ยงนะรู้ว่า อาจจะไปด้วยกันไม่รอดแต่ชาวราศีสิงห์ก็ไม่กลัวนะคะชาวราศีสิงห์ก็จะคบเด็กนะชาวราศีสิงห์ บางท่านชอบ คนอายุน้อยกว่านะจริงไหมนะเนี่ย อ่ามีเกณฑ์จะวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวกับเด็กด้วยนะจ๊ะไพ่ขยายการงานการเงินได้ไพ่สิบถ้วยค่ะในเรื่องของการงานการเงินเงินเข้าเติมให้โฟกัสเรื่องการงานนะคะ ใครที่ทำงานประจำ โอ ที จะเยอะนะคะใครที่ทำงานเสริมนะจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะ ขายอาหารขายของสวยของงามเครื่องประทินผิวนะหรืออะไรก็ตามนะจะค้าขายดีมีกำไรนะ ถ้าคุณมีมิตรภาพที่ดีๆนะคะจะมีการมาซื้อซ้ำนะคะแต่เนี่ยค่ะ ระวังนะจะไปขัดแย้งกับคนอื่นนะเพราะเรื่องคนอื่นด้วยนะจ๊ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาดู ดวงของชาวราศีสิงห์นะคะพิเศษขอ เดือนละหนึ่งเดือนละสามใบของพฤศจิกาและธันวานะคะ นะดูเดือนพฤศจิกาซิว่ามีอะไรเด่นเป็นพิเศษไหม นี่ไงความคิดและไอเดีย และการเจรจาเด่นนะคะเดือนพฤศจิกานะคะ อ่าระวังมัน ไอเดียของคุณอาจจะหยุดชะงักเพราะว่า คุณไม่สบายก็ได้หรือว่าคุณเนี่ยแหละเนี่ยไปมีเรื่องกับใครเนี่ยนะความก้าวหน้าในชีวิตก็เลยหยุดชะงักไปช่วงหนึ่งไหนดูซิ อ่าต่อไปเป็น The World ค่ะ นะก็ดีนะคะหยุดหยุดเพื่อคิดทบทวนนะคะหยุดเพื่อคิดทบทวนหรือคุณอาจจะไม่สบายก็ได้ช่วงนี้นะ อ่าเดี๋ยวขอสามใบสำหรับเดือน ธันวาคมนะธันวาคมดูซิว่าคุณจะมีอะไรเด่นในเดือนธันวาบ้าง อ่าได้ไพ่ The Hierophant ค่ะมีเกณฑ์จะไปทำบุญนะทำบุญปีใหม่เปล่า อ่า The Devil ค่ะย้อนแย้งกันนะคะคุณทำบุญปีใหม่เสร็จแล้วคุณ <laughs> อาจจะไปเที่ยวกลางคืนนะคะเขาดาวเนี่ย ที่อโคจรระวังด้วยนะคะปีใหม่รู้สึกว่าหลายปีแล้วมันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีเนาะเอ่อซันติก้าผับนะแล้วก็ปีใหม่ของปีถัดมาที่แล้วนี่ก็รู้สึกอยู่ในชลบุรีเนาะ ไฟไหม้ผับนะระวังนะคะแล้วก็ระวังคนเมาคนมาหลอกมาลวงมาลักแบบหลอกลวงนะประมาณนี้ หลอกลวงเงินทองก็ได้หลอกให้รักก็ได้นะดูไปสุดท้ายค่ะ อ่า นี่ระวังจะหงุดหงิดนะคะเด็กหงุดหงิดอ้าวขออีกหนึ่งใบนะดูซิว่าชาว อ่า King of Wands ค่ะในเรื่องของการงานจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะเจ้านายผู้ใหญ่จะเห็นผลงานนะ อ่าเดือนธันวานะสรุปก็คือเข้าวัดทำบุญนะคะแต่ แต่เทคแต่ผับไม่ไม่จำเป็นอย่าเข้านะที่อโคจรนะไม่ค่อยดีนะคะระวัง นะคบเด็กระวังเด็กหงุดหงิดนะคะระวังเด็กเอาแต่ใจนะ บุตรหลานบริวารเอาแต่ใจหรือเด็กเอาแต่ใจนะประมาณนี้เพราะว่าเด็กถ้าคบเด็กคุณเด็กจะชวนเที่ยวอย่างเดียวนะ จะมีแต่ความบันเทิงนะคะแต่ว่า แต่ว่าเขาไม่ค่อยคิดเรื่องเรื่องทำมาหากินนะคะอันนี้ก็พูดกันตามตรงเนาะแต่เป็น รสนิยมทาง ความรักของชาวราศีสิงห์นะ ราศีสิงห์ไม่ค่อยชอบผู้ใหญ่นะคะถ้าผู้ใหญ่มีเข้ามาจีบนะคะชาวราศีสิงห์มีผู้ใหญ่เข้ามาจีบเช่นเดียวกันแต่ชาวราศีสิงห์เลือกที่จะคบเด็กนะ โอเคสำหรับดวงโดยภาพรวมของชาวราศีสิงห์ช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวานะ ก็จบลงแล้วนะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ และขอบคุณเป็นอย่างยิ่งถ้าจะกดไลค์และกดแชร์นะ เอ่อ นะใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูกหวยนะคะรวยๆนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะถ้าทำทันจะทำคลิปแยกในเดือนพฤศจิกายนมาให้ ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ